บรรยากาศรอบนอก โอ้ วัดปู่อยู่ข้างล่างนี้ อันนี้แทงน้ำที่เราเอาขึ้นมา บรรยากาศปู่ข้างบน ขออนุญาตปู่นะครับเด้อ นี่ธงที่เราเห็นกันตลอด อยู่ข้างบน <coughs> ขาอ่อนหมดแล้ว อันนี้แทงน้ำที่เราเอาขึ้นมา พิชิตหุบเขา นี่เสาธง สูงมาก นี่กระท่อมเบื้องบน ปู่อนุญาต